ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chinese Easy by พี่มุก
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องหลักไวยากรณ์นะคะคำว่าสามารถในภาษาจีนเราจะเจอกันสามตัวเลยนะคะน้องๆ ซึ่งวันนี้พี่มุกอ่ะก็คือจะเอามาให้ดูว่าแต่ละตัวนะคะมันใช้งานแตกต่างกันยังไง ซึ่งบางคนนะคะเขาเคยเจอมาเหมือนคำว่าหุ้ย เหนิง เขยแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันใช้ต่างกันยังไง เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ โอเค หลักไวยากรณ์ในภาษาจีนคำว่าสามารถจะมีสามตัวนะคะ คำแรกก็คือ หุ้ย หุ้ย ตัวนี้จะแปลว่าสามารถ จะใช้เมื่อต้องการบอกว่าเรามีทักษะหรือความสามารถที่มาจากการฝึกฝนนะคะ เช่น รู้ภาษา ว่ายน้ำ ขับรถ แล้วก็ร้องเพลงเป็นต้น อันที่สองก็คือ เหนิง เหนิงเป็นความสามารถเหมือนกันนะคะ แต่จะบอกถึงเรื่องความสามารถที่เป็นการถนัด ซึ่งหุ้ยกับเหนิงอ่ะ เราสามารถใช้คำว่าไม่ที่แปลว่าปู้ได้นะคะ เช่น ปูหุ้ย ปู้เหนิง ได้เข้าไปนะคะ ตัวที่สามคำว่า เขออี เขออี แปลว่าการขออนุญาต จะเน้นพูดเกี่ยวกับการอนุญาตทำอะไรบางอย่าง หรือว่าเราสามารถจะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นได้หรือเปล่านะคะ เรามาเรียนรู้แต่ละตัวกันว่าจะมีหน้าที่หรือว่าตัวอย่างรูปแบบประโยคยังไงบ้างนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ หุ้ย หุ้ย ตัวอย่างรูปแบบประโยคนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ我会说汉语我会说汉语ฉันสามารถพูดภาษาจีนได้ หุ้ยก็คือแปลว่าสามารถนี่เองนะคะ ข้อที่สอง มาม่าหุ้ยคายเชอ มาม่าหุ้ยคายเชอ แม่สามารถขับรถยนต์ได้ ข้อที่สาม我会游泳我会游泳ฉันสามารถว่ายน้ำได้ แสดงว่าการใช้คำว่าหุ้ยเราสามารถนำมาใช้เกี่ยวกับเรื่องความสามารถที่เรามาฝึกฝนข้างนอกได้นะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูหุ้ยที่เป็นตัวอย่างรูปปฏิเสธกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง我不会说汉语我不会说汉语ฉันไม่สามารถพูดภาษาจีนได้ เห็นไหมต่างกันนะคะกับหน้าแรกเมื่อกี้ หน้าแรกจะมีแค่คำว่าหุยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราใส่คำว่าปู้เข้าไปขยายออกไปว่าเราพูดไม่ได้นี่เองนะคะ เพราะว่าปู้แปลว่าไม่我不会说汉语ฉันไม่สามารถพูดภาษาจีนได้ ข้อที่สองมาม่าปูหุยคายเชอมาม่าปูหุยคายเชอแม่ไม่สามารถขับรถยนต์ได้ ข้อสาม我不会游泳我不会游泳ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้นี่เองนะคะ ตัวต่อมาหลักไวยากรณ์ตัวที่สองก็คือคำว่าหนึ่งหนึ่งก็คือความสามารถเหมือนกันนะคะ สามารถใช้คำว่าปู้เป็นการปฏิเสธได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือรวบรวมมาทั้งสามข้อนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ我不能吃牛肉我不能吃牛肉ฉันไม่สามารถกินเนื้อวัวได้ ข้อที่สอง他真能游泳他真能游泳เขาผู้ชายไม่สามารถเขาผู้ชายสามารถว่ายน้ำได้เก่งจริงนะคะคำว่าเจินหนึ่งก็คือเก่งจริงๆนี่เอง ข้อที่สามค่ะ你能来我家吗你能来我家吗เธอสามารถมาบ้านฉันได้ไหมนะคะหนึ่งตัวนี้ก็คือเป็นความสามารถเหมือนกันนะคะ โอเค ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับหลักไวยากรณ์คำว่า可以可以เป็นการขออนุญาตนะคะ เรามาดูกันข้อที่หนึ่ง我可以去吗我可以去吗ฉันขออนุญาตไปได้ไหม ข้อที่สอง我可以进吗我可以进吗ฉันขออนุญาตเข้าไปหน่อยได้หรือเปล่านะคะ ข้อที่สาม你可以吃牛肉吗你可以吃牛肉吗คุณกินเนื้อวัวได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คำว่า可以ก็คือเป็นการขออนุญาตหรือเป็นการถามว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้ หรือจะอนุญาตให้ไปหรืออนุญาตให้ทำตัวนี้นะคะ